สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alexxx's Vlog ครับ วันนี้มาพบกับพระสะสมเช่นเคยครับ อ่าเป็นพระเหรียญนะครับ เป็น หลวงพ่อพุธฐานิโยนะครับ อ่าท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดป่าสาละวันนะครับ เหรียญนี้ออกเมื่อปีพศ สองห้าสองสี่ นะครับเป็นเหรียญที่ ลูกศิษย์นะครับก็คือบริษัทสุราทิพย์รังสีมามหาชนจำกัด อันนี้สร้างถวายให้หลวงพ่อ เพื่อเอาไปแจกทหารตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ เพราะช่วงเวลานั้นนะครับเมื่อปีสองสี่ก็ ทางเรายังมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านชายแดนนะครับ เหรียญนี้จะ ในแวดวงของตำรวจทหาร ชายแดนนะครับ ก็จะ ทราบกันดีนะครับ ในเรื่องของพุทธคุณในเรื่องของความแคล้วคลาด นะครับเพราะนั้น ตำรวจทหารตระเวนชายแดนต่างๆก็จะหวงแหนกับ กับเหรียญนี้มากนะครับเพราะว่าประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในสายของ ประชาชนทั่วไปเหรอคนที่ เล่นหาพระเครื่องนี่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหรียญก็ ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรนะครับนะครับราคาค่างวดตรงนี้ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับเหรียญก็อยู่ น่าจะอยู่ที่เป็นเหรียญอยู่หลักพันนะครับ ที่พอทราบๆเนาะประมาณนี้ครับ นะครับ หลวงพ่อพุทธานิโยนี่ก็ เป็นศิษย์ของของหลวงปู่เสา กันตะสีโลนะครับก็คือ อาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ท่านรู้สึกจะเป็นหนึ่งในสิบของลูกศิษย์ของหลวงปู่เสา นะครับ หลวงพ่อพุธท่านก็ เกิดเมื่อ ปีหกสี่นะครับสองสี่หกสี่นะครับแล้วก็ท่านมรณภาพเมื่อ สองห้าสี่สองนะครับอายุท่านประมาณ เจ็ดแปดสิบ ปีแล้วครับ นะครับ ท่านถือเป็นลูกศิษย์ รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่เสากันตสีโลนะครับ ถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มของพระกรรมฐาน นะครับ สายหลวงปู่เสากันตสีโล สายหลวงปู่มั่นนะครับ ท่านเณรเกิดที่จังหวัดสระบุรีนะครับอำเภอหนองโดน นะครับท่านเป็นบุตรเพียงคนเดียวของ ของครอบครัวนะครับก็มีอาชีพ ทำนาทำไร่ อายุท่านประมาณ สามสี่ ขวบก็ บิดามารดาก็ถึงแก่กรรมนะครับท่านก็เลย ย้ายมาอยู่กับญาติพี่น้อง แถวในภาคอีสานนะครับรู้สึกจะเป็นแถว สกลนครประมาณนี้ครับแล้วก็ท่านก็ เรียนจนจบประถมหกครับนะครับแล้วก็ถึงลาออกมาบวช บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีสองสี่เจ็ดเก้า นะครับตอนที่อายุท่านได้ประมาณสิบห้าปีครับ นะครับ ที่ วัดที่อยู่อำเภอสว่างแดนดินผมจำวัดชื่อวัดไม่ได้นะครับ เหรียญด้านหลังนี่ก็มีความ แปลกตรงที่ว่าเนี่ยครับอันนี้น่าจะเป็นยันนะครับเพื่อนๆพี่ๆเห็นนะ นะครับยันเนี่ย นะครับจะลักษณะเหมือนกันแต่มียันตัวเนี่ยครับ ซึ่งจะแหว่งไปช่องหนึ่งไม่เป็น ไม่เป็นอ่าเป็นเหลี่ยมนะครับ ไม่เป็นสี่เหลี่ยม นะครับอันนี้ก็จะแจ้งไว้ว่าเป็นพศสองห้าสองสี่นะครับ เหรียญนี้ก็มีอายุสี่สิบปีแล้วนะครับวัดป่าสาละวันเหรียญสู้ศึก นะครับบริษัทสุราทิพย์รังสีมา จำกัดมหาชนนะครับ รูปลักษณ์ของเหรียญก็ เป็นมาตรฐานพื้นฐานทั่วไปนะครับครึ่งองค์ สวยงามก็ ผมก็เก็บสะสมรักษาไว้ครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญเก่า น่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับถึงแม้จะเป็นเหรียญที่ไม่มีราคาค่างวดอะไร นะครับแต่ก็ถือว่าท่านเป็น พระ อริยสงฆ์ที่ ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับนะครับคนที่ ในโคราชนะครับนครราชสีมา นะครับก็จะรู้จักท่านดีนะครับ แล้วก็รวมทั้งประชาชนชาวไทยทั่วไปก็ รู้จักท่านดีนะครับถึงแม้เหรียญของท่านหรือวัตถุมงคลท่านจะไม่ได้โด่งดังอะไรมาก นะครับแต่คนในพื้นที่ก็ถือว่า ศรัทธา ศรัทธาในวัดปฏิบัติของท่านมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นของสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆนะ ได้ดูได้ชมกันนะครับ นะครับโอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอฝาก ช่อง Alexxx's Vlog ด้วยนะครับแล้วก็ยังไงมีอะไรก็ร่วมพูดคุยนะครับหรือจะคอมเมนต์ก็ใต้ คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมจะมา ดูว่าจะพระอะไรที่สะสมไว้มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูได้ชมกัน นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปแค่นี้ก่อนเจอกันใน คลิปหน้านะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับผม